สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะเด้อเบิ่งอันนี้พี่น้องเบิ่งอันนี้แฟนผ้าผ้าเฮ็ดลาบให้อันมื้อเช้านี่เบิ่ง <laughs> ขับรถขับรถทั้งกินเอาอันนี้เอา อืมแซ่บบ่นี่
แซ่บบ่นี่
เอาแซ่บแซ่บ
แซ่บ you said?
แซ่บ taste yummy เอาเอาเข้าไปอยู่ทั้งรถก็กินเอาบ่นี่ <laughs> กินมื้อเดียว <laughs> โอ้แซ่บว่ะ
Mm. Yummy.
อ่าเห็นบ่พี่น้อง
I'm not wrong.
เพิ่นแซ่บหลายอ่ะ กินแล้วอันกินอิ่มแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง เพิ่นบอกว่าตักให้ข่อยอีกแน่ข่อยสิกินทั้งรถทั้งรถแซ่เราไปรับลูกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ล่ะนี่ล่ะอาหารไทยลาบเฮ็ดน้ำตกว่าซั่นแล้วขัวจนแห้งน้ำมัน <laughs> อืมอืมกินสิไปรับลูกแซ่บบ่ taste โอเคฮะนี่
Very yummy.
Very yummy yummy ทั้งข้าวเหนียว
Yummy in my tummy.
<laughs> โอ้ไปเมืองไทยได้สบายเลยผัวข่อยเอ้ยไปเมืองไทยน้ำข่อยสบายเลย กินหยังก็ได้บ่กินแต่ตำบักหุ่งเท่านั้นเด้อผัวข่อยเพิ่นว่ามันเหม็นน้ำปลาแดกเพิ่นบ่กินอาหารอันทะเลจ้ะพวกพวกอาหารที่แบบเป็นปลาเป็นหยังซี้เพิ่นก็เลยบ่กินเพิ่นก็เลยบ่กินตำบักหุ่งเพราะมันเหม็น Taste yummy ฮะนี่ฮะ
Mm-hmm.
Can you speak Thai? Say แซ่บมากๆครับ
แซ่บมากๆครับ
<laughs> แซ่บมากๆครับ <laughs> อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาดูกัน
สวัสดีครับ
<laughs> อืมทั้งกินทั้งขับรถ This taste yummy honey?
Very yummy.
I'm a good cook.
How do you say in Thai yummy?
อร่อยมากๆ
Hello, my mat.
อือหือ
Oh, yeah, you cook very good.
อร่อยมากๆแซ่บมากๆก็คือเอ่อแซ่บมากๆอีสานอ่าลาว like a uh, uh, different language like Lao language and อีสาน language. อีสาน mean Thailand too, but they're upper
Yeah.
north or something.
อืมบุกเรา
บอกแล้ว
What
I tell you บอกแล้ว mean I tell you.
อืม yummy ฮะ อืม
I like it more when it's when it's almost done.
อือหือ
Like last night when you cook it. Oh, so good.
อืม ฮอดข้าวเหนียวพร้อมเด้อห่อข้าวเหนียวให้ขับรถไปฮับลูกสาวเด้อจ้ะเอาคักๆโลดแซ่บๆโลด
You know?
อืม
You know, you know?
Yes กากบอกพี่น้องหิมะมันยังเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำหนทางข้างถนนน่ะหิมะนะไปรับน้องจันมินเด้อจ้าไปรับลูกสาวหิมะยังหลายอยู่เด้อจ้ะมันเริ่มละลายแล้วแต่ว่ามันหักฝนตกมาห้ามมันก็เลยเป็นแบบนี้เป็นน้ำส้มทางไปน้ำกันเด้อจ้าเด้อแฟนพาก็กินอยู่ <laughs> ถนนถนนใหญ่ไปถนนใหญ่แล้วบัดนี้มีรถจักรคันเอาไปให้รถตำรวจเพิ่นไปก่อนฝนตกฮะก็เศร้าเด้อจ้ะเด้อมันก็เป็นครึมๆจังหน่อยไปรับอีหลา <laughs> หิมะข้างทางมันดำปื้อปื้อเลยเด้อพี่น้องเอ้ยหิมะนะน้ำแข็งนี่ดีๆนี่ล่ะ <laughs> คือน้ำแข็งเลย จันมินสวัสดีค่ะ ค่ะลูก
No.
อ่าฮะ
Open
This is your your bag mama okay new coat สวัสดีค่ะหรือยังน้องกินนมไหมนม
Chocolate.
No have chocolate mama Only นม Hey daddy open honey can you open for her I tape I video tape her right now.
I can grab it because
Let me see. <laughs> Oh, sorry. Oh my God, sorry.
it's okay, it's okay. You have wipers?
Sorry. No, not yeah. Take off your mat, honey. Oh, oh. <laughs> Give me. มีมีมีซักให้ซักทุกวัน Sorry. Because she she like to take Jasmine like to take it out, that's why I do it.
Mm-hmm. I need that one. What did I put?
Mm-hmm. Oh, careful, mama. อร่อยไหมลูก ค่ะลูก อร่อยค่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วลูก มา ขอบคุณค่ะมามียัง พูดแทนดีๆ ขอบคุณค่ะดีๆ อือหือ เก่งมากลูกมามีคิดถึงหนูมากเลยลูกมามีคิดถึงหนูมากๆมามีคิดถึงหนูมาก โอ๊ย sorry <laughs> เรื่องนี้ Hi กลับบ้านแล้ว ลูก we
Look at this guy. He walks on and doesn't even look at his eyes.
we just go home, okay?
You don't wanna go?
Huh?
You wanna go?
Yeah,
Let's go.
if you have time. หนูอยู่กับเพื่อนเหรอ You see your friend เหรอลูกเหรอสนุกไหม สนุกหืมพูดสิลูกไหน sing a song sing ไง sing a song ยังไง A B C เหรอลูกเหรอมามีคิดถึงหนูมากเลยลูกจ๋า อยู่กับ daddy สองคนดูตาสินะ <laughs> She do that. She put her eye like
What? Like what?
like that. <laughs> Why you put your eye like that, mama? อืมโอเค bye bye ก่อน bye bye ท่านผู้ชมวายตาอีกแล้ว <laughs> เฮ็ดตาหลอกแม่หยอกแม่ <laughs> โอเค bye bye ค่ะลูก bye ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ Good girl ลูกเอาพี่น้องจ้าคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก็นะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า